ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอกราบขออาราธนาเมตตาบารมีรวม หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ท่านอันเป็นที่สุด ขอหลวงปู่ได้โปรดมีเมตตาอาราธนาบารมีรวม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยตั้งแต่องค์ประถมจนถึงองค์ปัจจุบัน บารมีมหาจักรพรรดิทุกๆ พระองค์ บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ท่านอันเป็นที่สุด ขอบารมีหลวงปู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำภพภูมิต่างๆ ทั้งหลายในทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบด้วยเทพหกชั้น พรหม 20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พระยายมราชพร้อมบริวารทั้งหมด พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆ พระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลายที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปาติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆ จังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหู วาราหก เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พญาครุฑ พร้อมบริวาร พญานาคพร้อมบริวาร คนธรรพ์ ชาวเมืองลับแล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำท่านทั้งหลาย มาร่วมสวดบทพระมหาจักรพรรดิโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเพิ่มกำลังด้วยเทอญ Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Yo doso mohacitena buddhasmiṃ, pāpakato mayā khamatha me kataṃ, dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacitena dhammasmiṃ, pāpakato mayā khamatha me kataṃ, dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacitena saṅghasmiṃ, pāpakato mayā khamatha me kataṃ, dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสะหัสสะ สุธรรมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธะบูชา ธัมมะบูชา สังฆะบูชา อัคคีทานัง วะรังคันธัง สีวะลี จะ มะหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทูระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพะโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ข้าพเจ้าผู้เป็นผู้รับใช้พระพุทธศาสนา ขอหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ โปรดเมตตาน้อมนำบารมีรวม แห่งพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยบุคคลทุกชั้นภูมิ พระโพธิสัตว์ และพระบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ โดยตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอพระบารมีอันหาที่สุดมิได้นี้ โปรดจงส่งไปให้ถึงภพภูมิต่างๆ ทั้งหลายในทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหม20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พระยายมราช พร้อมด้วยบริวารทั้งหมด พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลายที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปาติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระธงเมือง พระราหู วาราหก เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระพงคา พระโพสพ พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พญาครุฑ พญานาค พร้อมด้วยบริวาร คนธรรพ์ ชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ตลอดจนถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย สรรพสัตว์ในดินแดนอบายภูมิทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ขอโปรดจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีนี้ โดยถ้วนทั่วทุกตัวตน ทุกคนทุกท่าน เทอญ ข้าพเจ้าขอแผ่บุญกุศลจากการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนี้ ให้แก่เจ้าของกายสังขารนี้ เจ้าเกณฑ์ชะตา เทวบุตรเทวดาที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้านี้ บรรพบุรุษของข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ บ้านหลังนี้ ได้โปรดรับบุญกุศลนี้ด้วยเทอญ ขอสิ่งที่ลูกอธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริง โดยเฉียบพลันทันใจทุกประการ อิมังสัจจะวาจานัง อธิฏฐามิ พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ